สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำลาซันญ่าแบบบ้านๆ เริ่มต้นด้วยการเตรียมส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง เนื้อ สอง มะเขือเทศสด สาม มะเขือเทศกระป๋อง สี่ กระเทียม ห้า หอมหัวใหญ่ หก พริกไทยดำ เจ็ด ผงปรุงรส แปด ซีอิ๊วขาว เก้า น้ำมันหอย สิบ ไข่ไก่ สิบเอ็ด น้ำมันพืช และ สิบสอง ชีส เริ่มต้นด้วยการหั่นหมูเป็นชิ้นๆก่อน จากนั้นก็เริ่มสับเนื้อหมูให้ละเอียด ระหว่างที่สับก็เช็คดูว่าเนื้อน่ะละเอียดไหมโดยการพลิกดูนะครับ หลังจากได้หมูสับเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปหมักกับกระเทียม ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว และซอสหอยนางรม โดยเราจะหมักเนื้อทิ้งไว้ระหว่างที่เราหั่นมะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่อยู่นั่นเอง ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ หั่นเป็นซี่ๆก่อน แล้วค่อยหั่นเป็นลูกเต๋านะ ตามด้วยการขูดชีส ซึ่งใครสามารถขูดหรือทำให้ละเอียดมากกว่านี้สามารถทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีตามที่บอกนะ ถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ถ้วยรอไว้นะครับ เพื่อจะง่ายต่อการปรุงในขั้นตอนต่อไปนะ ตามด้วยไข่ไก่สดสักสองใบนะครับ ให้พอเหมาะกับเนื้อหมูที่เราหมักนะ แล้วก็ตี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 ไข่นะครับผสมน้ำนิดนึงให้เจือจางนะ ตัวไข่จะได้ไม่เข้มข้นจนเกินไปนะครับ เพราะเราจะใช้ไข่ในการทำเป็นแผ่นแทนแผ่นลาซันญ่านะครับ จากนั้นก็เริ่มใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยไข่ที่ตีไว้แล้ว เพื่อทำเป็นแผ่นชั้นแรก ทำแค่พอสุกไม่ต้องกรอบนะครับ ตามด้วยแผ่นที่สอง และแผ่นที่สาม จากนั้นก็เริ่มใส่น้ำมันอีกครั้ง เพื่อจะนำหอมหัวใหญ่มาผัดต่อ ระหว่างที่ผัดหอมหัวใหญ่ให้สังเกตว่าหอมหัวใหญ่เริ่มเป็นสีใสๆหรือยัง เมื่อเริ่มเป็นสีใสๆแล้ว ก็ใส่เนื้อที่เราหมักไว้ลงไป ซึ่งก่อนจะใส่วัตถุดิบอื่นตามลงไป ให้สังเกตเนื้อหมูก่อนว่าสุกหรือยังนะครับ ถ้าหากยังไม่สุกก็อย่าเพิ่งใส่ลงไปนะ หากสังเกตว่าสุกแล้วก็ใส่มะเขือเทศ แล้วก็มะเขือเทศกระป๋องลงไป ตามด้วยพริกไทยดำที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็ไปเตรียมไข่ โดยทำเป็นชั้นๆแบบนี้ ชั้นที่หนึ่ง แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยชั้นที่สอง แล้วก็นำเนื้อหมูที่เราผัดกับมะเขือเทศ มาใส่นะครับ ค่อยๆใส่ไปแบบนี้นะ ตามด้วยแผ่นที่สาม เมื่อใส่เนื้อจนทั่วแล้วก็ปิดชีสลงไปนะครับ โดยขั้นตอนนี้ใครชอบชีสเยอะก็ใส่ชีสเยอะๆนะครับ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยก็พอนะครับ เป็นการปิดหน้าทำหน้าของลาซันญ่าเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนี้เราจะทำการอบนะครับ ใครมีตู้อบก็ใช้ตู้อบนะ ส่วนผมจะใช้แบบบ้านๆนะครับ โดยใช้การนึ่งนะครับ เพื่อให้ชีสเนี่ยละลายนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันกับ เอ่อ ไส้ที่เราใส่ลงไปกับไข่ที่เราทำเป็นชั้นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพอเรานึ่งแล้วจะออกมาเป็นยังไง หรือใครที่มีเครื่องพ่นไฟสามารถพ่นไฟเอาก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ใส่ตู้อบจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็มาพ่นไฟทีหลังนะครับ เพื่อให้ด้านหน้า มีความไหม้นะครับ จะดูสวยตกแต่งได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างของผมเนี่ย ใช้การนึ่งนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถใช้ไมโครเวฟก็ได้นะครับ ประมาณ สอง นาทีก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ด้วยการที่เป็นการนึ่งนะครับทำให้มีน้ำหยดวนลงมานะครับ ตกใส่ชีสก็เลยออกมาแบบนี้นะ ถ้ามีเครื่องพ่นไฟหรือว่าใช้ตู้อบก็จะดีกว่านี้นิดนึงนะครับ จะสวยเลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งจานด้วยการใช้ โรสแมรี่หรือว่าผักชี แล้วก็พ่นไฟด้านหน้านะครับ จะจะเหมือนแบบที่เราเคยไปกินในร้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูชั้นด้านในกันนะครับ แต่ชั้นด้านในเนี่ยเป๊ะแน่นอนนะครับ เหมือนกันเป๊ะกับลาซันญ่าที่เราเคยกินนะครับ สำหรับใครที่ชอบชีสอยู่แล้วสามารถทานได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ซอสนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบชีสเท่าไหร่ หรือว่า เอ่อชอบทานร่วมกับซอสนะครับ แนะนำให้ใส่ซอสพริกกับมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสนิดหน่อยนะครับ จะอร่อยมากนะครับ ใส่ผักเข้าไปนิดนึง ผักชงผักชีนะครับ ตกแต่งจานนะ มันจะกลมมันก็จะกลมกล่อมเหมือนที่เราไปกินที่ร้านเลยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามดูจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ